ลูกนอนเอง นอนกับลูก เลือกที่นอนแบบไหนดี ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าแต่ละบ้านก็จะมีเทคนิคการเลี้ยงลูกที่แตกต่างกัน สำหรับบ้านไหนที่ต้องการให้ลูกนอนเอง หรือนอนแยก สามารถให้ลูกนอนห้องเดียวกับคุณพ่อคุณแม่ โดยแยกพื้นผิวการนอน จนถึงอายุ หนึ่ง ปี หรืออย่างน้อย หก เดือน เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรค เอส ไอ ดี เอส และการแยกห้องนอนกับลูกนั้น อันที่จริงสามารถทำได้ตั้งแต่ลูกอายุ หก เดือนขึ้นไป ซึ่งข้อดีของการนอนแยกคือสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นคนนอนดิ้นนั้น สามารถสบายใจได้เลยว่าจะไม่เผลอนอนทับลูกอย่างแน่นอน และคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีเวลาส่วนตัวกันมากยิ่งขึ้นอีกด้วย สามารถควบคุมแสง เสียง และสิ่งกระตุ้นต่างๆ ที่มีผลทำให้ลูกตื่นง่าย เมื่อลูกน้อยนอนอิ่ม ก็จะส่งผลต่อพัฒนาการของลูกน้อยด้วยค่ะ ให้ลูกนอนเอง แอดมินแนะนำ เลือกที่นอน Cozystory รุ่น Milk House นำเข้าจากเกาหลีสำหรับรุ่นนี้มีขนาดอยู่ที่เมตรคูณเมตรห้าสิบ สามารถนอนได้ตั้งแต่แรกเกิดถึงช่วงวัยประถมเลย เบาะที่นอนสามารถถอดซักทำความสะอาดได้กันน้ำกันไรฝุ่น และในส่วนของผ้าเป็นผ้าคอตตอน สามารถถอดซักทำความสะอาดได้ ดูแลง่าย แข็งแรงด้วยโครงอลูมิเนียมเสริม เอ บี เอส รองรับน้ำหนักได้สูงถึง หกสิบ กิโลกรัม สามารถปรับเป็นเบดคลิป วางข้างเตียงคุณพ่อคุณแม่หรือนอนแยกเป็นห้องนอนส่วนตัวได้ค่ะ และเมื่อลูกโตแล้วสามารถปรับเป็นพื้นที่ส่วนตัวในการทำกิจกรรมสร้างสรรค์จินตนาการได้อีกด้วยค่ะ สำหรับบ้านไหนที่นอนกับลูก การนอนกับลูกก็ดีก็คือลูกจะนอนหลับได้ดี เพราะเขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัย รู้สึกถึงความรักของคุณพ่อคุณแม่ ทำให้ลูกเป็นเด็กที่มีอารมณ์ดี เพราะได้รับความอบอุ่นอย่างเต็มที่ค่ะ และยังสะดวกคุณแม่ในการให้นมลูก สามารถนอนให้นมได้โดยไม่ต้องตื่นแบบเต็มตา ทำให้คุณแม่นอนหลับพักผ่อนได้อย่างเต็มอิ่มค่ะ ลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะหลับไม่ตื่นในทารกหรือโรค เอส ไอ ดี เอส และหากนอนกับลูกโอกาสที่จะได้ยินเสียงลูกในยามวิกฤตและตอบสนองได้ทันทีก็จะสูงมาก หากมีสิ่งใดเกิดขึ้นก็สามารถช่วยลูกน้อยได้อย่างทันการ สำหรับบ้านไหนที่นอนกับลูก แนะนำเลือกที่นอน Cozystory รุ่น Bumper Bed House นำเข้าจากเกาหลี รุ่นนี้มีขนาดอยู่ที่เมตรห้าสิบคูณสองเมตร สามารถนอนได้ตั้งแต่น้องแรกเกิดจนถึงคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ ที่นอนถอดซักทำความสะอาดได้ กันน้ำ กันไรฝุ่น กาดด้านข้างผลิตจากหนัง พี ยู สามารถทำความสะอาดได้ง่าย และในส่วนของหลังคาเป็นผ้าคอตตอน ถอดซักทำความสะอาดได้ค่ะ เพิ่มความแข็งแรงเป็นพิเศษด้วยโครงอลูมิเนียมเสริม เอ บี เอส รองรับน้ำหนักได้สูงถึง หกสิบ กิโลกรัม สามารถปรับเป็นเบดคลิป สามารถนำมาเป็นส่วนต่อขยายเพิ่มขนาดที่นอนจากเตียงนอนที่คุณพ่อคุณแม่มีอยู่ได้อีกด้วย ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการนอน ในส่วนของหลังคายังสามารถปรับเป็นมุมสวยๆในการถ่ายรูปครอบครัวได้อีกด้วย และสามารถปรับเป็นตู้เสื้อผ้าสำหรับเด็กได้ ให้ลูกนอนเอง นอนกับลูก เลือกที่นอนแบบไหนดี แล้วคุณล่ะ เลือกที่นอนให้ลูกแบบไหน มาแชร์และคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้ด้วยค่ะ